ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวอังคาร ที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงระหว่างวันที่ เก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สาม ตุลาคมค่ะ ที่ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค แล้วก็ได้ตำแหน่งของความเป็นประนะคะ ตำแหน่งของดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคนี้ก็จะส่งผลทำให้ดาวอังคารเองมีฤทธิ์แล้วก็มีกำลังค่ะ จะมีโชคใหญ่ที่จะได้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะคะ ดาวอังคารมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสหัชชะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะค่ะ เมื่อดาวอังคารนี้โคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภก็จะให้อิทธิพลหรือน้ำหนักไปในตามลักษณะของดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนในภพของตัวกัมมะนะคะ ดาวกัมมะโคจรไปอยู่ในเรือนของความเป็นพันธุ การงานก็จะมีเกณฑ์ของการโดดเด่นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหางานทำในช่วงระยะเวลานี้คนในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะได้รับคำแนะนำหรือชักชวน ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะฝากฝังงานให้นะคะ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการเข้าไปทำงานนะคะ หรือสานต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัวครอบครัว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทั้งการงานต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา ถ้าท่านทำงานประจำอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานนะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าให้ท่านเองได้แสดงฝีมือหรือแสดงศักยภาพเป็นที่ไว้วางใจของตัวผู้ใหญ่ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็ต้องเขาเรียกว่าเสาะแสวงหานะคะ ขวนขวายแล้วก็พัฒนาเรียนรู้นะคะ ท่านถึงจะได้รับผลดีของการโคจรย้ายของตัวดาวอังคารในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ซึ่งตัวดาวอังคารเองนะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของตัวดาวศุกร์นะ ก็เป็นดาวที่คู่มิตรกันสนับสนุนกัน เพราะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะ ในมุมของตัวการงาน ในมุมของการช่วยเหลือ ก็จะมีเกณฑ์หรือเรียกว่าทิศทางในด้านดี ที่ผู้ใหญ่จะเอ็นดูนะคะ คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา ดาวเจ้าเรือนพันธุก็โคจรไปอยู่ในภพของความเป็น อริ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเองก็เรียกว่าก็อยู่ในลักษณะของเรียกว่าผู้ใหญ่เองก็จับจ้องนะ คอยสอดส่องคอยดูแลอยู่นะ ทำงานดีก็มีผลงาน แต่ถ้าทำงาน ไม่ดีหรือทำงานผิดพลาดหรือไม่ได้ตั้งใจ ก็อาจจะถูกตำหนิติติงจากตัวผู้ใหญ่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุม แล้วก็ลัคนาราศีกุม จะมีจังหวะทิศทางในด้านดีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานค่ะ ซึ่งในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ก็คือช่วงของ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายน ในช่วงระยะเวลานั้นค่ะ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในมุมของการเล็งตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่าน ดาวอาทิตย์เมื่ออยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรในเรือนของความเป็นปัตตนิ คู่ครอง คนรัก หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา ตลอดจนเพศตรงข้ามก็จะมีอิทธิพลบทบาทกับเจ้าชะตานะคะ และอิทธิพลอีกหนึ่งอย่างก็คือดาวอังคารค่ะ เขาจะส่งกระแสส่งอิทธิพลไปถึงตัวดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเองก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเขาเรียกว่าเข้าไปติดต่อเจรจานะคะ มีการพูดคุยหรือเกณฑ์ของการงานที่ทำในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามามีอิทธิพลหรือบทบาทความสำคัญในช่วงระยะเวลานี้ก็เรียกได้ว่าทำงานดีก็มีผลงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเองนะคะ ไม่ได้เขาเรียกสนใจหรือใส่ใจในมุมของตัวการงาน ก็จะถูกตำหนิติติง หรือมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ ซึ่งตัวดาวอังคารเองนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยถูกชะตากับดาวอาทิตย์ ในช่วงระยะเวลานี้เรียกว่าก็ต้องตั้งใจนะคะ ทำงานให้จริงจังนะ ท่านเองจะได้รับผลดีของการโคจรย้ายของตัวดาวอังคารแต่ถ้าเราเองไม่จริงจังไม่ตั้งใจก็อาจจะถูกตำหนิติติง หรือมีปัญหาบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็ต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองนะ เราถึงจะเรียกว่าได้รับโชคจากความเป็นดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เราพูดถึงตำแหน่งของตัวดาวอังคารนะคะที่ทำมุมถึงเรือนชะตาต่างๆซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ